สวัสดีค่ะ Bambi Garden นะคะ วันนี้เราจะพามาชมสินค้าเข้าใหม่ของแบรนด์ Marcus นะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ น่าใช้มากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็น bib นะคะ หรือว่าผ้ากันเปื้อนเป็นซิลิโคนนะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ สีเข้าใหม่จะมีตามนี้เลยนะคะ สีสีนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นแปรงสำหรับน้องนะคะ ตัวนี้เป็นซิลิโคนนะคะ ตรงด้ามสามารถจุบได้นะคะ ในกรณีที่แบบน้องใช้แล้วก็วางไว้จุบไม่ให้หล่นเนาะ ตัวนี้จะมีสองตัวนะคะ จะมีสีฟ้าสีชมพูที่เป็นสองหัวให้นะคะ เวลาเราใช้เสร็จเราไม่ต้องทิ้งทั้งหัวทั้งด้ามเนาะ ตัวนี้เปลี่ยนหัวได้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นหนึ่งหัวนะคะ กล่องเมื่อกี้สองหัวนะคะ นี่เลย ตัวนี้หนึ่งหัวนะคะ มีทั้งลายน้องผู้หญิงน้องผู้ชายนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยตัวนี้ค่ะ เป็นหลอดนะคะสำหรับน้องๆนะคะ เวลาคุณแม่คุณพ่อวางหลอดให้น้องมันอาจจะจมลงไปในแก้วนะคะ ตัวนี้ป้องกันการหล่นลงไปในแก้วได้นะคะ สนใจ add ไลน์ Bambi Garden ได้เลยนะคะ หรือว่ามาชมสินค้าของจริงได้ที่ไอคอนสยามและเมกะบางนาค่ะ สวัสดีค่ะ